อีกมื้อหนึ่งครับ มื้อนี้มื้อเผาถ่าน เตรียมไม้ลงเตาพอดี มาเจอมิ่มครับ ก็เลยกะว่าสิเอามิ่มลงก่อน จั่งเอาไม้ลง ก็เลยพามาเบิ่งก่อนว่าสิมีอุปกรณ์หยังแหน่ในการเตรียมเอาน้ำผึ้งเดือน 5 ก็มีคีมตัดไม้ เลื่อย ธูปหนึ่งดอก ไฟแช็ก แล้วก็หม้อใบใหญ่ๆ ใบหนึ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งว่ามันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงปลายไผ่ มันอยู่ยังไง มันอยู่ตรงยอดนะครับ พู้นครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่ง ย่างเข้ามา นี่เห็นแล้ว เห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง ซูมไปอีก เห็นบ่ เป็นแบนใหญ่ๆ ว่ามันอยู่วางไหนเดี๋ยว นี่ มันอยู่ไผ่ลำนี้ นี่ครับ นี่ ไผ่ลำนี้ เดี๋ยวสิตัดไผ่ลำนี้ เดี๋ยวกลับก่อน นี่ มันอยู่ไผ่ลำนี้ครับ นี่ นี่ล่ะ ขึ้นไปเลยนี่ ไปทางโค้งพุ้น ทางโค้งมัน นั่นเด้ เห็นบ่ นั่น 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 นั่นน่ะ นะครับ มา เดี๋ยวจัดการเลย นั่นแหละ มา ไปกันบาดนี้ กะสิขาดแล้วละ อยู่บ่นอกก่อนเดี๋ยว ตัดออกมาอีกก่อนแล้วบาดนี้ จุดธูปรอไปแล้วดอกหนึ่ง พู้นครับ ห้อยอ้นโตนอยู่พุ้น พุ้น จานใหญ่ๆ มา เดี๋ยวตอนที่ผมลงมานี่ ผมสิมาคาดอยู่รั้วข้างบ้านนี่ แล้วก็จั่งค่อยเอาควันธูปไล่อีกเทื่อหนึ่ง เอาลงมาได้ส่วนหนึ่งครับ นี่ นี่ครับ มิ่ม โมเมนต์เผิ้ง ตอนแรกเอาธูปอันเดียว ตอนนี้เอาธูปสามสี่ดอกมาแล้วครับ <laughs> ย้านมันตอด ตกแล้ว ตกดังบึงเลยนี่ ตกปุ๊บเลย รังตกมาแล้ว นี่ครับ รังมัน เอาธูปมา ธูป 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 ตัดออกมาอีกก่อนแล้วบาดนี้ จุดธูปรอไปแล้วดอกหนึ่ง พู้นครับ ห้อยอ้นโตนอยู่พุ้น พุ้น จานใหญ่ๆ มา เดี๋ยวตอนที่ผมลงมานี่ ผมสิมาคาดอยู่รั้วข้างบ้านนี่ แล้วก็จั่งค่อยเอาควันธูปไล่อีกเทื่อหนึ่ง เอาลงมาได้ส่วนหนึ่งครับ นี่ นี่ครับ มิ่ม โมเมนต์เผิ้ง ตอนแรกเอาธูปอันเดียว ตอนนี้เอาธูปสามสี่ดอกมาแล้วครับ <laughs> ย้านมันตอด ตกแล้ว ตกดังบึงเลยนี่ ตกปุ๊บเลย รังตกมาแล้ว นี่ครับ รังมัน เอาธูปมา ธูป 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 ตั โอ้โห ถูกๆ ขึ้นหน่อยเถอะวะ ควน โอ้ โอ้ เนี่ย ธูปเอาเทียนมาสี่ดอกว่างแล้วบัดนี้ ตักใส่หม้อได้บาดนี้ มันสิเป็นแนวใดนี่ ถืกตอดไปแล้วครับ ถืกต่อยไปแล้วนั่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ โอ้โห คือสิบ่มีน้ำผึ้งเนาะบาดนี้ ใส่ในหม้อแล้วบาดนี้ ร้อย ครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันอยู่นี่ พอดีผู้ช่วยหลานมันบอกว่าเทิงๆ อาจสิมีอีกนี่ครับนี่ ก็เลยเอาไม้เคลียร์เบิ่งนี่ครับ มีอีก ก็เลยตัดขาดเลยปลาย เดี๋ยวจะเอาลง ตกใจหมดเลยแม่ มันตกมาใส่ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเอาไม้เคลียร์ก่อน อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนี่ครับนี่ อยากมาเบิ่ง ผมเห็นฮอยแล้วนะ ก้านเห็นบ่ครับ เขียวๆ อยู่ตรงทางนั้นนะครับ นี่ ทางนี้ เดี๋ยวผมจะเอากรรไกรตัดกิ่งตัดเลยนะ เบิ่งตอนตัดได้บัดนี้ สิเหี่ยบ่ บ่น่าเหี่ยนะ เพราะว่าคันว่าเหี่ยมันก็เสียดาย ไผสิกดละบาดนี่ เอ้า ละบาดนี่ เบิ่ง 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 บ่ยากครับ เอามือปากกัด นั่น เปิดมาแล้ว แล้วก็นี้ออกมาไกลๆ บาดนี้ นี่ครับ น้ำผึ้งเดือน 5 เบิ่งใกล้ๆ ครับนี่ น้ำผึ้งเดือน 5 โอ้ย ไอเราก็คิดว่าเป็นหม้อ เอา พอได้ครับ พอได้ พอได้ ถือไว้ ถือไว้ เออ เนี่ยนะครับ นี่ครับ น้ำผึ้งเดือน 5 ประมาณขวดสัก 250 มิลลิลิตร อ่ะ คลิปนี้ก็ถืกต่อยไปประมาณสี่ห้าโตครับ ก็ได้มาหนึ่งน้ำผึ้งเดือน 5 หมานบ่ พอแล้ว อันนี้บ่ต้องแล้วล่ะ คือสิหยุดแล้ว นี่ จากดอกเดียวเป็นสี่ดอก ดับเลย ตัวนี้ก็เดี๋ยวจังไปคั่น หรือมีน้ำบ่ตัวนี้
อาจจะไม่มีนะ
ตัวนี้บ่มีน้ำ
อันนี้อาจจะกินเคี้ยว
ๆ เอา อันนี้เคี้ยว
ใช่
เออ อันนี้เคี้ยว เดี๋ยวนี้มีน้ำ
นี่กินน้ำ แล้วเคี้ยวได้ เวลาเราคั้นน้ำออก
เออ อ่ะ คลิปนี้ก็ให้เบิ่งแบบทุลักทุเลครับ นี่ ก็ได้มาอย่างภาคภูมิใจ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ